がなるのね。
ต้นนี้เป็นพิษนั่นเพื่อนเนี่ยลุงบอกมันเกิดเองนะจีบึน
オートマチックだ。
เนี่ย มาเกิดในสวนผักของเรา
カラスが種落とし
นี่นะคะ
て殺さなくちゃ。
หอยอิมะ
やだ。
ถั่วโอ้โหงอกงามดีค่ะเพื่อน นี่นะคะถั่วปลูกแค่นี้พอนะ ต้องปลูกเยอะปลูกกินเองประมาณนี้แหละสวนครัวข้างบ้าน อันนี้อันนี้ผักนี้ก็ยังอยู่นะเพื่อนโอ้โหแมลง เราไม่ได้ฉีดนะเพื่อนนี่ ก็โอ้โหต้นโตเลยอะต้นโตแบบว่าสูงขึ้นเลยอะอ๋อเขาเขาตัดข้างล่างไปข้างบนมันจะมันจะสวยงามอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวปีหน้าปลูกน้อยๆแล้วก็ อาศัยตัดข้างล่างเอานะคะ ไม่ต้องตัดทั้งต้นนะคะตัดนะคะ แก่ไป แต่ก็โอเคก็เป็นดอกเรากินทั้งดอกอย่างนี้แหละ อันนี้จะเอาไว้เม็ดนะคะ ต้นแค่นี้เองค่ะเพื่อนพริก
ここから入ってくる。ほら。
โอ้ย อันนี้ฮี <laughs> นี่มาเก็บมะเขือเทศนะมะเขือเทศสวยๆนะคะ
これアイコ。
มะเขือเทศราชินีนะมะเขือเทศไอโกนค่ะนี่ค่ะเริ่มแดงแล้วค่ะ
取っていい。これ。取って。これ普通の方ね。はい。
อันนี้เป็นมะเขือเทศธรรมดาตรงนี้จะมีสามสายพันธุ์นะคะ ก็สีแบบนี้ก็จะไปตำส้มตำนะต้องไม่ต้องเก็บแบบสุกมากนะ เพราะว่ามันหวาน อันนี้นะไปตำส้มตำ
お、取って青いの落とした。
อุ้ยมะเขือเทศจ้า นี่ดกมากเลยต้นนี้ดู ดกมากเลยแต่ยังไม่สุก
うちはな、ナス気をつけて。
มากค่ะร้อนเพื่อนรอมันสุกอ่ะ ดีนะไม่แบบว่า ฝนไม่ค่อยตกก็จะดีกับมะเขือเทศหน่อยนะ อันนี้ก็ เอ่อ แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ ให้ลุงเก็บแตงกวาให้
取るか。はい、どうぞ。取って。取って食べる。
นี่
こっちの方が大きいかな。はい、これでいいよ。
นี่ พาไปดู
お母さんの仕事すごいですから。
อะไร
はちじゅっさいですよ。
โอ้โห โอ้โห โอเคเนาะ อันนี้คือแม่แม่สามีปลูกอันนี้
ほら。
ส่วนของแม่สามีนะโหลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอันนี้แกเก็บ
全然違うでしょう。
แกเก็บมาเก็บมานะคะเพื่อน ทางนี้ไม่ใช่แค่ทางนี้อย่างเดียวนี่ สุดยอดไหม แปดสิบสามปีนะนี่นะปลูก ปลูกมันฝรั่งนะ มะเขือเทศแม่ย่านะ วันนี้เราก็จะพามาเดินเล่นในสวนนี่แหละค่ะ เฮ้ย
おお、こっちのお母さんのトマトも。
แอบขโมย มะเขือเทศแม่ย่าดีกว่า นี่คนละพันนะ
赤いよ。
ตัวหรือ
<laughs> これいいね、美味しそうだわ。
泥棒。
เราเป็นหน่วยสนับสนุน
ほら。
อันนี้ใครจะมีความ
これアイコだ。
ใครจะมีความผิดมากกว่ากัน ระหว่างคนบงการกับคนทำนั้นเพื่อน
アイコですね。
อ่ะ อันนี้อันนี้เป็นมะเดื่อนะคะหรือ fig นะคะ เรียกแบบ เป็นแบบภาษา international หน่อยก็คือ fig นะคะแต่ถ้าเป็นภาษา บ้านเราก็มะเดื่อญี่ปุ่นนะคะกำลังออกลูกเล็ก ๆ เลยค่ะ ประมาณเดือนแปดนะคะ จะ โตจ้ะลูกดกอยู่นะปีนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวมาเก็บกันปีที่แล้วลืมอ่ะ ที่แล้วคือยุ่งแบบไม่ใช่หรอกเราเริ่มทำงานใหม่ ๆ แล้วแบบ คิดเครียดเหนื่อยมากเลยอ่ะเออ ไม่ไม่ไม่มีเรื่องที่จะมาสนใจอะไรแบบนี้เลย แต่ปีนี้ดูปีนี้ไม่พลาดแน่นอนนะคะเนี่ย ปีนี้ไม่พลาดแน่นอนนะนี่ดกอยู่นะ โตก็มีหันเพื่อนลูกลูกเริ่มโตแล้วก็มีแล้วนะเห็นไหม อ๋อเดือนแปดค่ะอีกสองเดือนเจอกัน ในส่วนตอนนี้ก็จะ มีองุ่นองุ่นแบบ องุ่นเยอะมากเลยจะเอาดองดีไหมวะดองก็ ดองได้แต่กินหมดหรือเปล่า ดองนะเออ นี่เพื่อนองุ่น เพียบเลย เห็นไหมฮะ เพียบเลย นี่นะฮะ นี่นะองุ่น องุ่นเนี่ยใครต้องการ เอาไปดองนะคะ ถ้าโพสขายใน แอป Mercari ได้ก็ดีนะคะแต่ว่า เนี่ย แต่ว่ากลัวไม่มีคนซื้อนะเพราะว่าเขากินกันหรือเปล่านะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะ กินใบนะสลัด เนื้อย่างนะคะนี่เริ่มแก่แล้วเมื่อวานการมาถอนทิ้งนะคะกินไม่ทันก็ถอนทิ้งจะได้ลงมะเขือมันจะได้แบบโตเร็วๆนั้นเพื่อนนี่มะเขือเราต้นแค่นี้เองปีนี้นะคะ ช้ามากเลยโอ้ข่าวร้ายนะแตงโมสองต้นนี้ออกลูกประมาณสามสี่ลูกโดนอีกาคาบไปกินแล้วนะคะหมด ยังไม่แดงเลยค่ะแต่เขากินเรียบร้อยแล้ว พริกช่อนะสวยงามดีสามต้นนะคะ นี่ค่ะแก้ขัดนะคะ เป็นข้าวโพดนะ ข้าวโพดอ่า ไอ้แบบ อ่อนๆตรงเนี้ยกังก็เก็บไป แกงไปอะไรบ้างนะเพื่อนเนี่ยนะเห็นไหมกันมาหักออกให้เขาเหลือแค่อันเดียวเงี้ย จะได้ลูกโตสมบูรณ์เนาะ ส่วนอันแบบว่าตั้งก็หักเป็นข้าวโพดอ่อนไปต้มไปทำแกงอะไรแกงลงแกงเลียงก็ได้นะเพื่อนแต่เมื่อวานการมาทำแกงอ่อม นี่ใกล้จะโอเคแล้วมั้งเพราะว่าเริ่มจะสีน้ำตาลแล้วนะคะ เขาเรียกผมนะเรียกผมนะผมไม่รู้คนอื่นเขาเรียกอะไรนะผักชีนะโตแล้วก็เริ่มออกเม็ดแล้วค่ะ คือจะเก็บเมล็ดนะแล้วก็กินไม่ทันแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเมล็ดแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดนะคะส่วนอันนี้ก็คือเขางอกเองจ้ะ คือเม็ดมันร่วงแล้วมันก็งอกเองตามตรงเนี้ยนะ เออ เป็นเป็น ใบบัวบกแล้วก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะฝนไม่ค่อยตกไม่ค่อยได้น้ำนะคะ บัวบกแล้วก็ ผักแพรวนะคะคือเขาชอบน้ำแต่ว่าเราไม่ค่อยไม่ได้รดนะคะ เออ นี่ลุงปลูกผักไอ้ปลูก ดอกเอ่อ ดอกไม้ที่อะไรนะ บานเช้านะคะเพื่อนตรงนี้นะ แล้วก็ปลูกมะระตรงนี้เขาจะได้ขึ้นไปปิดตรงนี้นะคะเพื่อนตรงประตูเนี้ย หน้าต่างเนี่ยเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยแดดมันส่องแบบ โหตีสี่นี่สว่างมากเลยนะเออเพราะเรานอนกันตรงนี้นะเพื่อน อ๋อนี่ก็เป็นมะระลุงซื้อมาปลูกนะเดี๋ยวก็จะทำแบบขึ้นไปตรงโน้นนะนะ ให้มันกันแสงอะนะ กันแสงแดดอะค่ะ ที่ จะเข้าไปทางห้องเรานะคะบอกลุงว่าอยากจะปลูกไอชิบะซากุระตรงนี้นะคะ มันจะได้หมดปัญหาไอ้หญ้าที่มันขึ้นเนี่ยค่ะเพื่อน โอเคไหมมันน่าจะสวยดีอยู่นะชิบะซากุระแล้วก็เป็นบ้านอะไรเงี้ยปลูกให้มันเต็มนี่ไปเลยพรืดไปเลยนะเพื่อน หรือ แต่ว่าเออชิบะซากุระมันปลูกได้นะเพื่อนเพราะมันเป็นแบบตระกูลหญ้าใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพวกกุหลาบพวก ไฮเดรนเยียปลูกตรงนี้ไม่ดีค่ะเพราะว่ามันเป็น เวลาหน้าหนาวหิมะมันตกต้นมันจะหักกันเพื่อน นะมันหิมะมันร่วงจากหลังคาเพราะเพราะฉะนั้นการกุหลาบเนี่ยค่ะที่ปลูกยากมากเลยมันต้องเป็นฝั่งแสงแดดแล้วก็เป็น เอ่อฝั่งที่ต้องไม่มีหิมะตกลงและบ้านเนี้ย มันเป็นอย่างนั้นไงหิมะมันจะตกลงข้างๆนะแล้วมันจะ เยอะใช่ไหมมันจะละลายช้ามันลุงบอกนะ เพราะฉะนั้นการปลูกดอกไม้ที่มันเป็น กุหลาบหรือว่าเป็นไฮเดรนเยียตรงนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่การก็เลยว่า แต่ต้องเป็นตระกูลหญ้านั้นเพื่อนหรือทิวลิปอะไรอย่างเงี้ยนะเอาทิวลิปมาปลูกตรงนี้ดีกว่าแล้วข้างล่างก็จะเป็นบล็อกตระกูลหญ้าอ่าออกแบบกันไปนะฮะเอาต้นแค่นี้เองค่ะเพื่อน สงสารจังเลย สวัสดีดีกว่า
สวัสดีครับ すももを取ります。
ลุงบอกว่าเก็บ เก็บ พลัมนะคะภาษาญี่ปุ่นเรียกซึโมโมะนะคะ นี่ค่ะ นี่พี่ อะไรนะริวเตอร์หัวของเรา
危ない。
โอ้โห ทับชิมดูชิมดู ชิมดูดีกว่ารสชาติ นี่ นี่เราก็เก็บข้างล่าง โอ้ เพราะถ้าเราไม่เก็บตัวนี้ก็จะกลายเป็น เป็นเน่าแล้วนะเพื่อนฝนจะเริ่มตกละ หวานอมเปรี้ยว อืม
もう疲れたわ。もうやめたわ。ほら。
ชิมดู ชิมดีกว่า <laughs> ลุงไม่อยากกินนะ ใช่เหรอ
うん。甘い。
อืมแล้วก็
うん。
ลุงบอกหวานนะเพื่อน อืม อืมอร่อย
うん。うん。
ๆนี่ค่ะผักที่เราเก็บมานะคะ พริกเกาหลีนะคะกินกับหมูกระทะอร่อยนะคะ เนี่ย หมูกระทะเนื้อย่างอะไรต่างๆนี่นะคะปลูกสี่ต้นค่ะ พอกินแล้วสี่ต้นสองต้นก็พอจริงๆแล้วอะอืม ยาวพอไปทำใส่กระทะแล้วก็ก็ไม่ไม่ค่อยเผ็ดนั่นเพื่อนอร่อยดี เก็บแตงญี่ปุ่น เก็บแตงไปตำแตงนะจ๊ะ โอ้ ตรงนี้อีกลูกนึงโอ้โห เผลอไม่ได้เลยนะเนี่ย สองลูกก็ได้ครกดึงจ้า แตงกวาญี่ปุ่นจ้า ปลูกอยู่สองสามต้นก็ พอกินแล้วจ้ะ ไปเก็บมาได้สี่ลูกนะจ๊ะ สีนี้ก็งามดีจ้ะ หลังบ้านแม่ย่านะคะ